ตอนนี้เกิดในวันอาทิตย์กับกับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่สี่นะฮะจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ ชาววันอาทิตย์ครับในช่วงสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์ที่จะเรียกว่างานจุกจิกเยอะนะฮะงานไม่น่ากังวลนะครับถ้ามีปัญหาอะไรมันสามารถแก้ได้แก้ได้แทบทุกเรื่องนะฮะบางเรื่องอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการแก้นิดนึงแต่ว่ามันแก้เสร็จแล้วก็สวยงามนะครับมันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับงานด่วนงานพิเศษนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วมันเขาเรียกว่างานแทรก ก็ได้นะครับ แล้วมันเป็นงานที่ไม่ยากนะฮะเพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ข้อหนึ่งคืองานอะไรเข้ามานะครับเดี๋ยวใช้เวลาคิดแล้วก็ จัดการหรือแก้ปัญหานิดนึงนะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องแรกให้ทราบว่างานไม่น่ากังวลแต่มันเข้ามาจุกจิกเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับถ้าดูในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวัง ร่างกายมันจะเหนื่อยๆเปื่อยๆหน่อยนะครับคืออาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยหรือมีกิจกรรมอะไรที่ทำหลากหลายอย่างนะครับนอกจากงานนะครับผมก็ดูว่ามันมีภารกิจของบ้าน ของแฟน เรื่องส่วนตัวนะครับอะไรจุกจิกค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยดูว่าพยายามจัดหาหรือจัดสรรเวลาดีๆนะครับเพราะว่าไอ้งานจุกจิกงานนอกเนี่ยบางทีมันก็ รบกวนเวลาแล้วก็รบกวนใจบ้างนะครับแต่เดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะฮะประการต่อมาครับอันนี้ดวงเด่นนะฮะในเรื่องของการเดินทางครับมันมีการเดินทางฉุกเฉินหรือฉับพลันอ่าอันนี้ก็ เรียกว่ามันด่วนแล้วมันจำเป็นต้องไปนะฮะก็โอเคตามสะดวกนั่นนะครับคือมันก็ไปได้ตามหน้างานนะครับแต่ให้รู้ว่ามันจะมีการเดินทางฉับพลันช่วงนี้นะครับเพื่อนๆระวังนิดนึงนะฮะ ระยะนี้ระวังคนนะครับช่วงนี้จะมีเหตุให้มีคนทำให้อารมณ์เสียหรือมีคนทำงานล่าช้าทำงานกับใคร ช่วงนี้จะเจอคนที่เหมือนกับไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานครับเขาก็ทำงานหลุดตกหล่น เล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานร่วมกับใครจะเจอคนที่ทำให้อารมณ์เสียนะครับหรือทำให้เราต้องไปแก้ปัญหาแทนนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถทำได้ก็ทำได้ดีเป็นพิเศษนะฮะแต่ช่วงนี้ครับดาวประจำตัวของเรานะครับก็เรียกว่ายังอ่อนพลังอยู่นะฮะเหมือนกับว่าตอนเช้าตื่นมาแบตมัน มีสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่แบตเหมือนกับแบตโทรศัพท์นะฮะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วมันก็ใช้แบบประคองประคองนิดนึงนะแต่ถ้าโหมใช้นะครับแบตมันจะหมดไวมันก็จะเหนื่อยเพลียแล้วก็ เรียกว่า ท้อๆล้าๆบ้างนะฮะเพราะว่างานก็ยุ่งเยอะๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ประคองประคองนะฮะทุ่มเทการงานได้แต่ไม่ต้องแบบ โอ้โหนี่คือชีวิตของเรานะครับไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าค่อยๆทำไปนะฮะโอเคนะครับก็เรียกว่า ตึงๆหย่อนๆยืดหยุ่นนะฮะโอเคครับแปลว่าช่วงนี้เราต้องโฟกัสเรื่องงานเนาะสังเกตดีๆนะฮะ เพราะว่าภารกิจงานก็มีภารกิจข้างนอกก็เข้ามานะครับรับมือได้ดีฮะความรักเด่นนะครับช่วงนี้คุยหรือว่าช่วยเหลือกันได้ดีครับอันนี้ดีครับคุยกับแฟนนะฮะแฟนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแปลว่าช่วงนี้แฟนพอช่วยเหลือทำให้ งานบางอย่าง หรือว่าทำให้เรื่องบางเรื่องนะครับ มันสงบลงได้เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษาหารือกับแฟนหรือคนที่รักได้นะครับ ก็จะช่วยเสริมทำให้งานแล้วก็ความเครียดกังวลเราดีขึ้นนะฮะเนี่ยเหนื่อยท้อท้อล้าๆกลับมานะฮะแฟนจะช่วยทำให้งานที่หนักๆที่เราคามานะครับ หรือว่าอึดอัดมามันจะเบาบางลงได้นะฮะหรือว่าเขาเรียกไปแฟนเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ประการต่อมาครับ ช่วงนี้มุมดาวนะฮะในเรื่องของเงินนะครับ มีการได้ซื้อของถูกใจอ่านี่ดีนะฮะเพราะเหนื่อยๆมามันก็ ต้องมีอะไรที่เป็นของขวัญนะหรือว่า ซื้ออะไรกับตัวเองบ้างนะครับ ก็จะมีโอกาสได้หมุนเงินนะฮะช่วงนี้หมุนเงินได้หมุนเงินทัน แล้วก็มีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจ ซื้อให้กับตัวเอง ซื้อให้กับแฟน ซื้อให้กับคนที่รักนะครับได้นะฮะจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของดวงมันเสริมกันและกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้นะครับ มุมดาวก็เหมาะกับการ เรียกว่าใช้จ่ายหรือซื้อของที่อยากได้ หรือแม้แต่ช่วงนี้อยากจะไปไหนทำอะไรก็ตามก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับจังหวะดาวมันเด่นแบบนี้เลย แล้วก็ประการต่อมามีโอกาสได้อะไรฟุกๆนะฮะเขาฟุกๆนี่บางทีเพิ่งแบบมองแต่เป็นลอตเตอรี่นะฮะบางทีขายของดีอ่าหรือบางทีมีข่าวดีในสิ่งที่เราคอยนะฮะหรือบางทีมีอะไรที่เราทำแล้วเรามันเหมือนกับราบรื่นนะครับนี่เพราะฉะนั้นช่วงขวบ สัปดาห์นี้นะครับถือเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินรับเงิน หรือว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับฉะนั้นก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับช่วงนี้ดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของการแก้ปัญหาครับถ้ามีอะไรที่ต้องแก้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆนะฮะมันจะแก้ได้แก้ได้ไวแล้วก็แก้ได้สำเร็จนะครับผมได้ดูว่าโดยรวมช่วงนี้ หลักๆ ถ้าจะโฟกัสก็คือที่จะยุ่งๆหน่อยเนาะมันก็เป็นเรื่องของ งานนะครับแล้วก็นิดหน่อยนะแล้วก็เรื่องของคนนะครับคนที่จะทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดได้ได้ดิ้นได้ง่ายนะครับโอเคครับ ต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับมีตรงนี้สี่ ห้า เจ็ด แปดเลขที่เป็นถูกโฉลกคือเลขเก้าสีที่ถูกโฉลกครับชมพูขาวฟ้านะครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีน้ำตาลวันที่ดีครับมีวัน อังคารนะครับพฤหัสนะครับแล้วก็ศุกร์วันที่ติดติดขัดขัดนะครับคือวันเสาร์ครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ